ไอตอนตอนนี้ตอนนี้ทุกคนทุกคนยกนิ้วก้อยมาเราสัญญาว่าเราจะไม่ทะเลาะกันเพราะเกมนี้ กูจะสอนให้มึงรู้จักโลกของ Red Alert มึงจะได้รู้จักโลกความโหดร้ายเก
ของแรงมากครับผม
เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินช่วยด้วยพี่อย่ายิงพี่ขอโอกาสขอโอกาสขอโอกาสสงครามไม่มีคำว่ามิตรภาพตายมันตายมึงอเล็กตามกูมาอเล็กอเล็กตามกูมาอเล็กตายซะเถอะ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม
ปิดแล้วเข้ามาเลย
เฮ้ย เสียงเกมนี่เป็นคนใช่ไอ้
เล่นไม่เป็นแล้วอ่ะ
นี่ยังตึง ยังตึงยังตึง
ไรเดน
เย็ดเข้าว้าว
เฮ้ยเฮ้ยขออย่างนึงนะห้ามทะเลาะกันนะเว้ยฮัลโหลมีมีเคสทะเลาะกันแล้วนะฮัลโหล
โอ้ยหิวเลยวะเย็ดมาคนมาคนมาคนมาเฮ้ยแบ่งแบ่งทีมไหมจะได้แบบว่ามีคนคุมอะไรอย่างเงี้ยนะ
รอบแรกมั่วไปก่อน
รอบแรกมั่วก่อนรอบแรกมั่วก่อนแล้วไม่เอานิวเคลียร์ไม่เอานิวเคลียร์ฮัลโหล
สงสารไอ้เคไอ้เหี้ย
เล่นไม่เป็นแล้วอ่ะไอ้
เล่นยังไงอ่ะเดี๋ยวอ่าอันนี้คือเกม Red Alert นะครับทุกคนใครที่ไม่เคยเล่นอันนี้เนี่ยเป็นเกมสมัยยุคที่ตั้งแต่ผมเนี่ยยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะครับเกมนี้จะเล่นโดยการสร้างฐานแล้วก็สร้างทหารออกมาสู้กันใช่ไหมต่างคนจะมีฐานของตัวเอง
ใช่ใช่
จะชนะต่อเมื่อฐานของเขาตายหาทุกตัว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยทุกคนดูนี้แบบเห็นไหมมันจะมีแปดทีมแล้วก็คือทุกคนจะมีฐานของตัวเองหมดแล้วก็สร้างแบบสร้างพลเครื่องบินพลรถถังเออพลทหารพลนู่นพลนี่ซึ่งแต่แต่ละแต่ละประเทศนะทุกคนก็จะมี special ต่างกันนะอ่ะอย่างอเมริกาอเมริอเมริกาจะมีนี่พลพลโดดร่มส่วนฝรั่งเศสจะมีอะไรวะป้อมปืนใหญ่
ใหญ่
อ่ะส่วนอะไรวะอังกฤษจะมี sniper อะไรเงี้ยทุกคนจะมีความสามารถแตกต่างกันไปอะไรประมาณนี้ concept เกมสงครามใช่ใช่ใช่จริงๆมันคืออเมริกาปะทะกับรัสเซียทุกคนถ้าถามว่าเกมไหนทำลายมิตรภาพมากที่สุดผมพูดเลยเกมเนี่ยเกมส้นตีนของจริงเกมส้นตีนของจริงส้นตีนจริงในเกมไอตอนตอนนี้ตอนนี้ทุกคนทุกคนยกนิ้วก้อยมายกนิ้วก้อยโชว์กล้องเราสัญญาว่าเราจะไม่ทะเลาะกันเพราะเกมนี้
ไม่ทะเลาะกันด้วยเกมนี้เดี๋ยวกูไปต่อยกับมึงเกม
เราไปต่อยกันเกมอื่นดีกว่าไปเลย go
ไม่งั้นเดี๋ยวหลุดไม่งั้นเดี๋ยวหลุด
เอ้ยเอ้ยกูได้เหรอวะกูได้
ได้เยอรมันว่ะ
เอ้ยผมได้รัสเซียว่ะรัสเซียเทสลาแทง นี่ทุกคนมันก็สร้าง
ไม่เป็นด้วยเขาบอกพูดถึงเกาหลีด้วยว่ะ
เออ
ไม่ใช่ละเคเนี่ย
แล้วไม่เป็นจริงอันนี้เล่นไงวะ
เออเนี่ยทุกคนมันจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรต้องสร้างแบบพลังงานก่อนเนอะ นี่มันมีพลังงานใช่ไหมทุกคนพลังเนี่ยทุกคนเห็นหลอดหลอดเหลืองๆเขียวๆไหมนั่นคือหลอดพลังงาน
สร้างยังไงอ่ะ
ให้คิดสภาพว่าเมืองของคนเราเนี่ยจะต้องมีไฟฟ้าในการดำเนินโอเคปะ
กดยังไงวะ
เนี่ยเราก็สร้างคนออกมาไหมทุกคน
มันมันจะมีเหมือนแบบเครื่องหมายแผ่ๆ
เอารถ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 มาว่างๆว่าเคมันเป็นเคมันแกล้งถาม
เอ้ยเกมมันแกล้งโง่ไอ้เหี้ยเนี่ยแกล้งโง่ชัวร์
เป็นบ้างแหละไม่เป็นเลยเป็นไม่ได้หรอกแก่ขนาดนี้แล้ว
นี่ทุกคนเราผมกำลังสร้างไอ้นี่ไอ้ฐานกลางนะเนี่ยแล้วเราก็ต้องมีเหมืองแร่ นี่เห็นไหม
ตรงนี้ไม่ดีแน่ๆเลยด้วย
เออเนี่ยทุกคนมันจะมี energy ถ้าสมมติสีเหลืองหมดเนี่ยไฟเราจะดับ นี่ในปุ่มปุ่มแบบปุ่มแบบทุกคน
ให้เรา
เห็นไหมเฮ้ยเห็นไหมนี่ออกผมอยู่ขอบผมอยู่ขอบเฮ้ยเคมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูไปช่วยมึง
กูไม่รู้กูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูบอกแล้วกูเล่นไม่เป็น
ไม่เคมึง stream จอดิเดี๋ยวกูไปช่วยมึงมึง stream จอ
อ้าวเฮีย
กูรับหมากลับไปโหล
กดกลับยังไง
ไอหมาแดงโดนกูแล้วล่ะ
โหลดูจอก่อน
ไอ้เคได้เดี๋ยวกูดูจอมึงกูดูจอมึง
เฮ้ยเฮ้ยสีฟ้ายึดคลองนะสีฟ้ายึดคลองตรงกลางนะโหลแร่ตรงกลาง
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่ไอเคไอเคยังสร้างฐานตัวเองไม่ได้เลย
เออกูเล่นไปที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยสีฟ้าใครวะสีฟ้า
เฮ้ยไอเคดีกว่าเจอแล้วกูเจอไอเคแล้ว
เคอย่าเดินไปเออเครวบรวบรถก่อนแล้วเดินเองเดินเองรวบรถแล้วเดินเองเลยวางลง
ไอ้สีแดงใครวะโหลมึงบอกกูดิ
ไปไปที่เดิมเลยอย่าสำรวจสำรวจไม่งั้นไม่ได้วางรถหรอกจะตายแล้วตายแล้ว
เจอ
แล้วใครสีเหลือง
ไอ้ไม้เหรอ
ไอ้ไม้แน่นอน
อ้าวผมยิงเคทำไมอ่ะ
สีเหลืองใครอ่ะ
สร้างฐานยังไงอ่ะ
ไม่อย่าเดินดูไปดูมา ตอนนี้หมาของเคมันบัง
ไม่ใช่หมาเคพี่หมาผม
เราได้เวลาปั๊มเลย
ไอ้ไม้จะยิงเค
เอาไอ้นี่ยิงกูดีไอ้ไหนกูต้องเอาขีรถหลบขีปนาวุธ
ทำไมมึงวิ่งใส่ก็เหี้ยเกินทุกคนเหี้ยเกินนะ
กดหนึ่งที
เครื่องมึงยิงเอง
กดหนึ่งที
เฮ้ยใครเอาฐานมาเฮ้ยเดี๋ยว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 
ใครวะเนี่ยเหี้ยเหลืองใครอะ
กูกูอะไรเดี๋ยวมึงยิงไอ้ไรไอ้
เค อุปกรณ์ทุกอย่างกันนั้นสร้าง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้อเล็กแม่งมาถุยกูไอ้
แค่สี่ตัวไม่
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 คีโรบ reporting โอเคมึงฟังกูนะกูจะสอนให้มึงรู้จักโลกของ Red Alert
เชี่ยดูแม่งเลยไอ้สัตว์
นี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูละอ่ะ
โอเคมึงฟังกูนะกูจะสอนให้มึงรู้จักโลกของ Red Alert
เชี่ยดูแม่งเชี่ยดูแม่งเชี่ยดูแม่งเลย
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวคนรู้ไม่รู้คืออะไรไง
ไอ้สัตว์แล้วมันร่างนานได้
ต้องสมทำบอลลูนอยู่นะโหลด
เฮ้ยเราไปดูมาลุงกูไอ้ที่เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
จัดการจัดการก่อนจัดการก่อน มีบอลลูนแล้วจะรับมีบอลลูน
อย่าอย่าอย่ายิงบอลลูนกู
ช่วยกัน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 เข้าไปฝั่งเข้าไปฝั่งเข้าไปฝั่ง
ไอ้ นี่ก็มาลุมกูไอ้เหี้ยแม่งยิงกูเฉย แล้วเคมึงจะสร้างฐานโคสองอันทำเชี่ยเลย
สร้างอะไรนะ
ฐานโคสองอันมึงจะสร้างทำไม
เอาไม่ดีหรอ
มันจะสร้างอันเดียวเชี่ยไม่ได้ละตอนนี้เชี่ยกูจนมากทุกคนผมจนมาก
ดูสีฟ้าดิเก็บของตรงกลางไงจะเล้าลุมสีฟ้าปะ
แบบแบบกูยังไม่เปิดเลยมึงยิงมันยังไงอะ
ลุมใจร้าวให้รู้จักโลกคนดูบอกกูอย่างเงี้ย
ให้กูสอนไอ้เคพอมึงไม่มาสอนกู
มีบอลลูนอ่ะมันใครจะไปยอมเลยดิมันเริ่มมากันสามลูก
เออเออไม่กูไม่กูแค่ให้คนดูเห็นว่าไอ้นี่มันคืออะไรเฉย
ไม่ต้องเอามาเยอะขนาดนั้นเลย
เราสนใจเป็นพันธมิตรก่อนไหมค่อยๆสร้างเฮ้ยที่นี่มาอีกเลยสัส
Factory
เดี๋ยวรถแรกพี่กวยผมเลยฮะรถแรกเยอะเกินครับ เฮ้ยไอ้สีเขียวช่วยกูหน่อยเฮ้ยกูจะตายแล้ว
ไอ้สีเขียวมันจะเซ็ตย่อกูอย่างเดียวเลยวะ เออ
ไม่มีฐานแรกเหรอครับ
สั่งสอนมันอีกสักหน่อย
ทำเพื่ออะไร
คีโลปรีโปติง
แล้วเงินมันจะเพิ่มจากอะไร
กิโลปรีโปติง
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงจะรู้จักโลกความโหดร้ายเก
ฟังกูนะสีเขียวกับสีเหลืองครับพี่เลยได้ของแรงมากครับผมของเยอะมากเข้าไปดูมา
มึงจะรู้จักโลก
พี่เลยได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแล้วจะแล้วจะแล้วเฮ้ยฟังกูนะสีเขียวกับสีเหลืองครับพี่เลยได้ของแรงมากครับผมของเยอะมากกิน
ไอสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แย่แย่กลับแล้วกลับแล้วหยอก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 
ตอนแรกอ่ะมายิงรถแร่ผมระเบิด
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยรถแร่ขับมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้ว
รับหน่อยมาหาผมแล้วเนี่ย
ไอ้เคโดนสอนรัวๆมา ไม่เคตอนเนี้ยเอากูจะบอกว่า energy มึงหมดเว้ยมึงต้องสร้างฐานแรกสุดเพื่อเพื่อทำการมึงเอาง่ายนะเกมเนี้ยมันต้องมีโรงไฟฟ้าเว้ยตอนเนี้ยมึงมีแต่สิ่งที่ผ่านพลังงานไฟฟ้า แต่มึงไม่มีโรงไฟฟ้าเข้าใจปะ
เออสุดยอด
แล้วโรงไฟฟ้าคืออันไหนอะ
อันแรกสุดอันแรกสุดอันนั้นอันแรกสุดเลยท้ายสุดอะ
มีขวดมีปิ๊กซึ่งประมาณร้อยคันนะกูเห็นมาแล้วกับตา
จริงเหรอเป็นร้อยคันเลยไอ้เหี้ยเกินไปวะ
เอาอย่างนี้พี่ขวดพี่ขวดไลฟ์ไปหาใจบ้านใจร้าวหน่อย
อย่า
ไปยืนไปยืนพอไปยืนพอเฮ้ยกูโดนแล้วเยี่ยบ้านกูแตกหมดแล้ว ใจร้าวกูอยู่ด้วย
อย่ามาอยู่กูไอ้
ใจร้าวใจร้าวใจร้าวกดกดลูกกดลูกซ้ายมือบนข้างบนซ้ายมือ
ซ้ายมือบนคืออะไรวะไอ้เล็กกดอะไรวะ
ซ้ายมือบนที่เป็นรูปมือ
อ๋อลูกมือแล้วกดอะไรกดกดกับมึงใช่ป่ะ
เออเนี่ยใช่ใช่กดกดแล้วก็ครึ่งนึงให้เป็นเออแหละ
เออโอเคโอเคโอเคเราร่วมกันเราร่วมกัน
ใจร้าวกูอยู่ด้วย
ไอ้อะไรไม่ได้อ๋อมันคือสีเดียว
กูแย่ กูแย่
เอามึงเอาเอาเงี้ยเอาถามมึงหายไปไหนหมดล่ะ
รถขวดตัดไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเห็นไอ้ ปีนต้นสิบกว่าคันไอ้
ตายมึงโดนแล้ว ช่วยกันจัดการก่อนเลย เฮ้ยบ้านมึงโดนบุก
เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินช่วยด้วย
มึงพันธมิตรกับสีเขียวดิโอ้ยเยอะเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปไหนเนี่ย มึงกำลังไปไหนใจร้าวมึงไม่มาโอ๊ย
กูจะกันยังไงกูกันไม่ได้ขอโทษผมขอโทษ
มึงเอาบอลลูนมึงเก็บก่อนดิ
ขอโทษครับขอโทษครับ ไอ้ไม่ปลอดภัยอะไรที่นี่ไม่ปลอดภัยโอ้ยเล็กไม่มาสร้างอยู่กับผมเลย
ยกเอา
ไอ้คน โอ้ยเลเซอร์แม่งแรงแค่รถธรรมดาแม่งจะฆ่าพวกเราเลยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเอ้ารถเงินกูเงินรถเงินกูแตกแล้ว
หมดแล้วยี่หาย
หมดกันไอ้เหี้ยดูดิสีเขียวมันดักแหล่งเงินหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงไปยิงดิจะเอาไปยิงดิ
เออเดี๋ยวกูไปกูไปกูไปเราต้องยึดแรงกันเราคืนมาก่อน
ยึดแร่ดิเออยึดดิยึดดิเออเอาแค่ตรงนี้พอนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีสีชมพูครับไปตีสีฟ้าหน่อยนะครับ
เออเออสวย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  ไอ้ย่ามีคนแอบยิงกู
กินนะครับ กูไม่ไหวแล้วครับ ไอ้เจ้า ไอ้ของมึงไม่มีประโยชน์เลยว่ะ
อะไรนะ
บอลลูนมึงอะเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย
ไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยรอมาหนึ่งสภาพไอ้เหี้ยอุบาทจัดกำลังจะมีคนไร้บ้าน
กูจะออก
ไอ้เคกูต้องสั่งสอนมึงว่ะไอ้เหี้ยมึงสบายเกินอะกูไม่ชอบเลย
ไปที่อะไรกู
อย่าไปทำมันเลย
ดูแม่ง
เงินศูนย์บาท
<laughs> สภาพตอนนี้เหมือนคนเวลสิบห้าของทันสู้กับเวลสี่
กลางล่างอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงไอ้นี่ดิมึงเดินไปมึงเดินไปหากล่องของ
เออ
ไม่ต้องก็ได้พี่
กูดิป่ะ
เนี่ยไอไอสีชมพูอ่ะทำไมไม่ไปยิงกับสีแดงอ่ะรวยพอกันเลยอ่ะไอเคไม่เอาฐานใหญ่วิ่งหนีอยู่
ข้างหลังมาหากล่อง
มึงดูสีฟ้าดิพ่อมึงอะเชี่ยแล้วเนี่ย
เออกูถึงบอกไงว่าสีฟ้าตีสีฟ้าก่อนทุกคนรวมกันรวมตีสีฟ้าปะล่ะ
เออลุงตีสีฟ้าปะ
เออมา
จริงจริงจริงสู้ไม่ได้จริงมึงใครมึงเลือกจอมดูสีฟ้ามึงบ้า
กูยังเลื่อนไม่ได้กูไม่มีอะไรเลยตอนนี้ชีวิตกูอะแรกมึงสู้ชีวิตมากเลยปีซึมมันอะอันนั้นมันแมมมอส
ขวดหลุดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรมันมาฆ่ากูแล้ว
เฮ้ยกูกด enter ไอ้เนี่ย
เกียร์พี่ไม่ต้องไม่ตอนที่เกเกหลุดอะพี่ไปกดอะไรหรือเปล่าคือห้ามกดนะ
สวยสวยจะแล้วทำงั้นแหละทำงั้นแหละทำงั้นแหละ
ไอ้เล่ช่วยกูด้วย
ก็เลือกข้างล่างไงพี่อันขวาล่าง
ผมไปแล้ว
ตายหาหมดแล้วเนี่ย
ตอนที่เกเกหลุด ไปกด about mission
พี่อย่ายิงพี่ขอโอกาสขอโอกาสขอโอกาส
ที่ขวดอะต้องห้ามกดอะไรเลย
ไปไปลุยไปลุยไปลุยสีอื่นไปลุยไป
พี่
ไม่รู้สิไม่รู้สิไม่รู้สิ
ลุยสีฟ้าดิ
ขวดไปชนกดปุ่มอื่นมันก็เลยเป็นอย่างมันก็เลยหลุด
โดนกูแน่ไอ้สัตว์โดนกูแน่
ที่ mission มันคือ
พี่กด about mission
โดนกูแน่ไอ้เหี้ยโดนกูแน่
มันคือปุ่ม
ไปแล้วเว้ยตายมันตายมึง
เนี่ย ฐานตัวเองอยู่ที่ว่า
อเล็กตามกูมาอเล็ก
ฐานพี่อยู่ขวา
สภาพกูแย่จัด
คือตอนนี้ผมยังเห็น
กี่รอบมาจากไหนเนี่ยกี่รอบมาจากไหน
อเล็กตามกูมาอเล็ก
ไปบุกเลย เอาให้หมดเอาให้หมด
ตายซะเถอะอเล็กตามกูมา
ทำได้ดีแล้วเพื่อนต้องเอาฐานใหญ่
ช่วยด้วย
ต้องเอาฐานใหญ่ให้เขาให้เขาลงเออเอาฐานใหญ่เลยใจร้าวอย่าสน
โอ้ ตายซะเถอะ
ไปต่อ
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
คีโรบลิปโปเทค
เรื่องฐานใหญ่นั้นต้องไปต่อเพื่อนต้องไปต่ออธิษฐานต้องแน่วแน่อธิษฐานต้องแน่วแน่
ตาย
อธิษฐานที่ต้องแน่วแน่ ฐานใหญ่เท่านั้นจะเอาฐานใหญ่
อย่ากูเสีย กูเสียกำลังพลไปหนึ่งคนกูจะไม่ยอม
มีฐานหนึ่งมีฐานใหญ่หนึ่ง สวยสวย
ไป สู้เขาคีโรบ สู้เขาเอือ เขามีกระเซ่โบกเลย
เฮ้ยจะเล่าช่วยกูด้วยข้างบนข้างบนกูโดน
เอือ แกพลาดแล้วแกพลาดแล้ว
มึงจะเอายังไงกูกลับไปนะกูไม่ต้อง
อะไรช่วยกูด้วยกูจะตาย เอือ อะไรกูเหลือสามลำอะไร
บอกตั้งป้อมดีตั้งป้อมดีซ้ายบนอ่ะตัวตั้ง
เอือ
เฮ้ยเขียวบุกอยู่นึง
ตั้งป้อมเร็ว ทหารซ้ายบนตั้งป้อม
เออ
เออยิงยิงยิงหมามั้ง
หมดเลยใช่ไหมเจ๊เรา
ไอ้กูได้อยู่เลยกูได้อยู่
เอา
กูได้อยู่
กูจะไปสมทบมึงแล้วไอ้เหี้ยสีเขียวมันมาหากูไม่พักเลย
เหยียบดิเหยียบดิสีส้มมาเหยียบดิสีส้มอ่ะ
เออกิโลกูตายไอ้ไอ้เล็กไอ้เล็กกูกูหมดตัวไว้
เรามีน้อยแต่เรามีไว้เพื่อนไป
อเล็กกูหมดตัวอะไรเหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าไปกลัวดิมามามาเท่านี้แหละเราก็ใช้เท่านี้แหละไป
อเล็กอเล็ก
ไม่เหลืออะไรแล้ว
คนวาร์ปยังไม่มีพี่ไม่มีตังค์มานี่ไอ้จ้ามามึงเอาเท่าที่มึงมีอ่ะมากู
มีเหี้ยไม่มีเหี้ยเล็กไอ้หมดตัวแบบจริงๆ
เก็บมึงเก็บหมาไว้ตัวหนึ่งพอไว้เก็บกล่องที่เหลือไปให้หมดเลยหมดแมปเลยเนี่ยมาทั้งหมดเลย
ไปไหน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 
ไปข้างล่างไงข้างล่างเดินมา
เหลียบตีเล็กเหลียบตีเล็กเหลียบตีเล็กเหลียบตีโอเคอเล็กกันไปก่อนเลยเล็กเดี๋ยวกูขอซ้ำไปหนึ่งเดี๋ยวกูไปก่อนเลย
อเล็กมีฐานที่ให้หน่อย
โอ้โหกูไปไม่ไหว
บนข้างบน
กลับแล้ว เฮ้ยเชี่ยใจเราเป็นคนเลวไอ้เชี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยตายจังเลยเล็ก
ไอ้กูหนีก่อนเดี๋ยวท้าทันแม่กูโอ้ยเชี่ยคนเลวชิบหายเลย
เล็กยิงลงมันปลาใหญ่
แม่กูหมดแล้ว
ตายจังเลยเล็กไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยคนเลวไอ้เวร ฐานหนึ่งเหลือฐานหนึ่ง
สงครามไม่มีคำว่ามิตรภาพ
เอาปล่อยปล่อยปล่อยหมามาหมาตายกูว่าหมาตาย
กูจะหนี กูจะล้างแค้นกูจะไม่ยอมกูจะไม่ยอมกูเหลือสองคนสุดท้ายแล้ว
มึงนี่ มึง อเล็กมึงจะหนีใช่ไหมได้
ช่วยหน่อยพี่แดงช่วยหน่อยพี่แดง
อเล็กมึงคิดว่ามึงจะรอดจากหมากูเหรอ
เฮีย
อเล็กคือคือกูมองแล้วไว้ว่ามึงกับกูร่วมมือกันไม่ได้เพราะเราแม่งไอ้ที่เราแม่งโง่คู่ไอ้ที่มันสู่นะมึงเข้าใจปะไอ้ยาไอ้ยา พี่ยา อย่า
มีคนสอนว่าโลก โลกโหดร้าย
ขอโทษขออย่ายิงอย่ายิงฐานใหญ่อย่ายิงอย่ายิง ไอ้หมดตัวหมดตัวเออไม่ทราบว่ามีที่ไหนแบบรับอุปการะใจรับอุปการะใจรับอุปการะใจรับ ใจรับอ้า game over ไอ้เราเด้งออกห้องเลย ไม่เล่นแล้วไอ้เกมหมาไอ้ควาย ไม่มีใครรับอุปการะผมเลยเมื่อกี้
ตาบ้าที่ผายมึงอ่ะกูจะฆ่ามึงเนี่ยทั้งหมด
<laughs>